ว่าใครจะสิ้นชีวิต
แล้วแต่ชะตา ฟ้าลิขิตพี่จะไม่คิดขัดขืน
ใครจะดับคงไม่ ต้องเดา
เลยใช้ มือเปล่า แทงปืนไอ้เล็ก โอ๊ย โอ๊ย เอว
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ทำน้องไม่เป็นอะไร
ไปเอามาทำไม
พวกมันใช่ไหมพี่ใหญ่พวกมันคนเดียวไอ้ฆาตกรมึงมันชั่ว
โอ๊ย แพลว อย่าอย่าแพลวอย่า แพลว เล็ก
คุณเล็ก
เล็ก
ขอโทษ ไม่ใช่แมวแมวไม่ได้ทำ
แพรวางปืนก่อน แพรวางปืนลง เล็กพี่ขอโทษ
แมวขอโทษ
แพรวางปืนลงก่อน
ไม่อยากเข้ามาไม่อยากกลัว
แพรวางปืนสิ
ไม่
แมว
เล็กใหญ่ ไอ้ ไม่รู้กูโดนยิงอะ แถว
วางปืนสิแพรวาง
ใหญ่ หมดแล้วช่วยลูกพ่อ เล็ก เล็กลูกพ่อ ใหญ่ ใหญ่ไปช่วยน้องก่อนแล้ว ใหญ่
เล็กพี่ขอโทษ โอ้
ฉันรักเธอฉันรักเธอ
เล็ก